จวนพักของมิงเตีย ศิษย์บ้าทำไมถึงได้มาอีกแล้วเนี่ย ศิษย์บ้าดึกขนาดนี้ไม่อยู่ห้องตัวเองพักผ่อนมาข้าทำไม ไม่พบหน้าหลายวันกลัวอาจารย์จะคิดถึงข้าเดี๋ยวสิ พรสวรรค์ของร่างกายศิษย์อ่อนแอเกินไป อาจารย์โปรดสั่งสอนด้วย สมกับเป็นร่างกายเตียนเซียนจริงๆ แค่นั่งอยู่ยังปล่อยกลิ่นน่าดึงดูดออกมาถึงขนาดนี้ได้ ศิษย์บ้าอย่ามาลามปามนะ ศิษย์มาก็มาแล้ว อาจารย์อย่าทำลายภาพอันสวยงาม นี่หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับท่านเอง มากับข้าที่จวนเธอขอรับ 6 ชั่วโมงต่อมาพระเอกจะฮึดเกินไปแล้ว
ตรวจพบโพสต์และร่างเทียนเซียงร่วมสัมพันธ์กันโดยไม่ได้ผนึกตบะบำเพ็ญคุณสมบัติฝึกตนบวก200ตรวจพบโพสต์และร่างกายเทียนเซียง ร่วมสัมพันธ์กันโดยไม่ได้ผนึกตบะบำเพ็ญคุณสมบัติฝึกตนบวก200ตรวจพบโพสต์และร่างกายเทียนเซียงร่วมสัมพันธ์กันโดยไม่ได้ผนึกบำเพ็ญตนคุณสมบัติบวก200ตรวจพบโพสต์และร่างกายเทียนเซียงร่วมสัมพันธ์กันโดยไม่ได้ผนึกตบะบำเพ็ญคุณสมบัติบวกฝึกตน200
เอ้ยแต่ตีนี้น่ากลัวยิ่งนะ รู้งี้น่าจะปิดผนึกพลังของนางเอาไว้ก่อน
ข้อมูล จี ไม่คิดว่าร่างเทวโบราณขนาดนี้แล้วจะยังทนไม่ไหว ท่านเนี่ยไม่ได้เรื่องเอาซะเลยในฐานะมันเท่าฉูไร้เทียมทาน สุดพบจบแดนแค่นี้ก็ต้องเกราะกำแพงซะแล้ว
ที่มันดาเจ้าสิ แต่ทำไมวันนี้ไม่ผิดผนึกของนาง แต่กลับยอมร่วมมือด้วยดี
3 วันต่อมา
3 วันที่ผ่านเพิ่มคุณสมบัติฝึกตนไปไม่น้อยเลย การจะขึ้นระดับขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นล่ะ ไม่รู้ว่าศิษย์พี่ว่าจะนัดข้าออกมาทำไมกันนะ เดี๋ยวหลังจากเจอนางสักพักข้าอาจจะ อย่างเชิงดูว่าจะไปต่อได้ไหมล่ะกัน
หนูวิญญาณ แหลบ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 น้ำลายร้อยเลย
ฮะ เจ้านี่โหดร้ายจังเลยนะ เจ้าตัวน้อยหวาดกลัวหมดแล้ว ศิษย์พี่ว่า โทษข้าได้ยังไง มันก็แค่ขี้ขลาดเกินไป ข้าแค่มองมันเท่านั้นเองนี่นะ ทำไม มองข้าแล้วเป็นยังไง ศิษย์พี่ว่า ไม่มีใจใดตามจีบท่านเลยเลย ฮะ ในฐานะผู้ฝึกตนสตรีที่ยกระดับขอบเขตตัวเอง รูปโฉมก็ยิ่งเข้าใกล้วิถีแห่งธรรมและงดงามมากขึ้น รูปโฉมของข้าไม่ได้โดดเด่นอันใด ในสายตาของโลกวิญญาณแม้แต่น้อยเลย ยังไม่มีใครตามจีบอยู่แล้ว <laughs> ข้าว่าพวกเขาคงตาบอดแล้วล่ะ ในสายตาของข้าท่านงดงามยิ่งนะ ข้าขอลองแต่งกวีให้ท่านสักท่อนนะ อ๋อ กวีอะไรเหรอ มวลหมู่เมฆ ล้วนเสื่อน อาภรณ์ บุปผาเสมอใบหน้า สามลมก็เสมือน ใบไม้ผลิพัดผ่านธรณีประตู น้ำค้างหยาดเยอะ หากเราไม่ได้พบมันที่ยอดเขาหยานเซียน ก็ได้พบมันที่ใต้แสงจันทร์ไทชู ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะแต่งกวีได้ด้วย เป็นบทกวีที่ดียิ่งนัก แต่ข้าหาได้งดงามดุจในกวีเพียงนั้น ฮิจำกวีจีนมาไม่เสียเปล่าแฮะ งั้นศิษย์พี่ว่า หากข้าตามจีบท่านเองล่ะ ข้าชอบท่านที่เป็นศิษย์พี่ใหญ่เช่นนี้เหลือเกิน <laughs> เจ้าอายุเท่าไหร่ถึงคิดจะจีบข้า รู้หรือไม่ว่าข้าอายุเท่าไหร่แล้ว ท่านก็ใหญ่จริงๆนั่นแหละ <laughs> เลวทรามไม่คิดว่าเจ้าจะหื่นกามถึงเพียงนี้ บุรุษชมชอบรูปลักษณ์งดงามของสตรี ท่านไม่สามารถห้ามสิทธิ์ในฐานะบุรุษของข้าได้ อีกอย่างนะ อายุล้วนไม่สำคัญ ตามคำกล่าวที่ว่าสาวใหญ่ถือทองสามก้อน ข้าน่าจะแก่กว่าเจ้า 3,000 ปีเลยนะ 3,000 ปีในระดับเซียน ศิษย์พี่ถ้าข้าจะแต่งกับท่าน ชีวิตนิรันดร์ล้วนอยู่เบื้องหน้า จริงและยิ่งเสียกว่าจริง ท่านนั้นงดงามยิ่งกว่าไข่มุกทะเลแดนใต้ซะอีก เจ้าเนี่ยคิดจะตกข้าด้วยอะไรแบบนั้นไงล่ะ ข้าไม่ใช่อ่อยเย้ยท่านติดเบ็ดสักหน่อย ข้าช่วยไม่ได้ เพราะข้าเองก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนี่นะ แต่ลองชิมฝีมือข้าดูหน่อยเป็นยังไง อืม รสมือไม่เลว ระดับของสัตว์วิญญาณตอนนี้ต่ำเกินไป ก็เลยได้แค่เนี้ยว่ากันว่าสัตว์แรกขอบเขตระดับมหาเทพจะอร่อยยิ่งกว่าราชาโอสถโบราณซะอีก รอข้าระดับสูงกว่านี้ค่อยไปจับสัตว์ร้ายระดับมหาเทพมาย่างให้ท่านกินนะ ศิษย์พี่ที่รักดื่มเป็นเพื่อนข้าหน่อยจะได้หรือเปล่า ข้าดื่มไม่ค่อยเก่งนะ ท่านดื่มเป็นเพื่อนข้าสักจอก เหล้าเนี่ยมาจากบ้านเกิดข้า ชื่อว่ามั่วเสียงอี ที่แท้ก็มั่วเสียงอีนี่เอง ข้าได้ยินว่ามันเป็นเหล้าที่มีชื่อในจักรวรรดิเทียนฉีมากๆเลย มั่วเสียงอีทรายเหลืองพัดขึ้น หมาตัวบางวิ่งในทุ่งหญ้าคลอเคลียเคล้าน้ำตา มั่วเสียงอีภายในดวงวงสุริยะลับตา ทางลานจันทร์สู่หมู่บ้านปกคลุม ด้วยหมอกควันย้อนมองกลับไปอย่างไม่ยินยอม มั่วเสียงอีอย่าละทิ้งหัวใจของเจ้า ดวงดาราเฝ้ามองกันแม้ห่างกันนับแสนลี้ หันหอกห่างกันย่อมดีกว่า เจ้าคิดถึงบ้านเกิด ข้าจำได้ว่าบทกวีมั่วเสียงอีไม่มีเกี่ยวข้องกับดวงดาราห่างไกลนะ อะไรเจ้าคงไม่ใช่ดวงดาวห่างไกลใช่หรือเปล่า จะเป็นไปได้ยังไงเล่า ว่ากันว่าผู้อาวุโสที่บ่มเพาะเสียงอีมาจากดวงดาวโบราณที่อยู่นอกอาณาเขตเรา ข้าเพียงแต่งเรื่องจากเขาโครงนี้ก็เท่านั้นเอง อย่างนี้นี่เอง ศิษย์พี่ว่าท่านไม่รู้วิธีดื่มจริงๆไงเหรอ มองหมดแล้วเนี่ย อืม นิดหน่อยนะ จริงสิ ข้าได้ยินว่าอีกไม่นานก็จะกลายเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์แล้ว ดีใจด้วยนะ ศิษย์พี่ว่าบุตรศักดิ์สิทธิ์มีข้อดีไม่น้อยเลยใช่หรือเปล่า มากเลยล่ะ ยังไงข้าก็เป็นผู้อาวุโส เขาเต้าหยุนเฟิง งั้นข้าไปขอจอมเทพว่าให้ช่วยมั่นหมายท่านกับข้าดีมะ ข้าว่านางคงไม่เห็นด้วยแน่ ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไง อย่าพูดเรื่องเหล่านี้อีกจะได้หรือเปล่า จอมเทพอาจจะก่อพายุ และในช่วงพิธีแต่งตั้งบุตรศักดิ์สิทธิ์จะต้องมีคนมาท้าเจ้าสู้ เตรียมตัวให้พร้อมด้วยล่ะ